เหลาตัดเสร็จยัง ไหน โอ้ โอ้ ได้กี่ท่อนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกท่อน เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตรงนี้มันหนาดิ ในช่วงนี้อะ ช่วงตรงนี้มันหนามากเลย เย็นไหมนี่ เย็น ดูข้างในหน่อยนี่ เป็นยังไง อึ๊บ โอ้ ไม่มีอะไรเลย นี่ อันนั้นเป็นแท่งยาวๆ เลยนะครับ นี่ภายในบูมแมคโครก็ประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้ เอ้า อันนี้มันคืออะไรวะ ข้างใน โอ้ ข้างในเขาไม่ได้เชื่อม เขาไม่ได้เชื่อมตลอดนะทุกคนนะ เนี่ยดูอะ ตรงนี้ไม่ได้เชื่อมนะ แต้มไว้เป็นบางที่นี่ แล้วไอ้เหล็กเส้นนี้เขาเอาไว้ทำอะไร เนี่ย ไอ้เหล็กเส้นนี้ด้วยนี่ นี่ครับ อันนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นแบบนี้นะครับนี่ เชื่อมมาจากญี่ปุ่น โอ้โห ตัวนั้นกั้น โอ้ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากมายนะ นี่ ดูทางนี้หน่อย นี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นี่ ไม่มีอะไรครับ ดู ไม่ได้เชื่อม แต้มไว้เป็นบางจุดนี่ นี่ มีแต้มไว้ ข้างล่างนี่ไม่มีแต้มเลยนี่ เนี่ย โอ้ นี่เราเจียเอาพวกอันนี้ออกหมดแล้วนี่ เอาติดเครื่องเทรลเลอร์หน่อย เช็ค เดี๋ยวไปย้ายรถเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาส้มลายลุยงานหน่อย รถไถด้วย พรุ่งนี้มีงานแล้ว งานเหมือนเดิมครับ งานบล็อกน้ำอีกแล้ว บล็อกฝายอีกแล้วครับ พรุ่งนี้เอาส้มลายไป แล้วก็เจ้าบ่อทองครับ โอ้ย รอติดตามชมได้เลย งานยากอีกแล้วครับ ดินเปียกอีกแล้ว จักสิเป็นจังได๋ รอเบิ่งพรุ่งนี้เอาแล้วกัน สิหมูหรือจา <laughs> เอา เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ต่อ นี่ โอ้ <coughs> ร้อนมั้ยนี่ โอ้ เขามีตัวนี้จับมานี่ แล้วก็มานี่ เหมือนจะไล่เบาหรือเปล่านี่ โกเบนี่ นี่เหล็กนี้ก็ไม่หนาเท่าไหร่ นี่จับนี่ อันนี้รอยอะไรนี่ เนี่ย รอดูครับ จะขายได้กี่บาทนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกท่อน หกท่อนนี้ ได้บ่ 10,000 นี่ พอสิได้บ่ดอ ต้องรอราคาเหล็กให้มันขึ้นหน่อยครับ เพราะเดี๋ยวค่อยเช็คนะครับ เช็คว่าเหล็กราคากี่บาทกี่บาทแล้ว ถ้าถูกก็ยังไม่ขายนะ เก็บไว้ก่อน กี่ขวดแล้วนี่ เอ๊ะ น้ำไปไสล่ะ รั่วหรือเปล่า หมดแล้ว น้ำมัน ใช่ไหม เครื่องสูบอะ เครื่องสูบน้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปรับเจ้าฟ้าใสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จารย์ไทยโทรมาบอกแล้ว นี่ เหม็นหยัง ฮึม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  ฮึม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  บรรยากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ เจ้าดีก้าดินด่วนก็ยังอยู่นี่ครับ วันอาทิตย์เขาบอกว่าจะมาเอาครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชม วันอาทิตย์ จะมาเอากระบะ นะครับเอากระบะนะครับ เพราะว่าเขา ซื้อกระบะนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะได้มาไหม ไฟโซลาร์เซลล์ที่ทุกคนให้รีวิวนะครับก็ กลางคืนยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยว่าสว่างแค่ไหน ดูวันนั้นวะพังเงิบพังเงิบเลยนะ มันจะทนไหมนะ นั่นนะ มันสิหักก่อนว่าราคานะ ก็สว่างอยู่นะครับ สองดวงนี้ ตรงนี้สว่างเลยแหละเนี่ยตรงเนี้ย สว่างจ้าเลยส่วนดวงตรงนั้น ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะสั่งมาใส่อีกเรื่อยๆอยู่ ดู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  อุ้ยพอลมแรงไหม เหมือนจะอยู่ได้ไม่นานนะเนี่ยดูดูดู เอา ดู ทำขามาก็บางเกิน ขาบางครับ พาไปชมต้นไม้หน่อย ไม่ได้รดหลายวันแล้วผมไม่ได้รดแต่เรารดให้อยู่ นี่ ต้น อะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรวะ เดี๋ยว จำไม่ได้แล้ว ต้นอะไรล่ะอันนี้ตั้งต้นนางกวัก อันนี้ต้นอะไรวะ จำไม่ได้ไหม ชุมแสง ต้นชุมแสงครับตัวนี้ โอ้ลมแบบนี้เหมือน อันนี้เนาะ เหมือนมันจะแห้งเร็วนะ โอ้ เดี๋ยว ลดหน่อยแล้วลดหน่อยแล้วกันนะ ให้มันชุ่มฉ่ำหน่อย นี่ ออกใบเยอะแล้วล่ะ ต้นนี้ออกใบ เขาเรียกว่าบักเซล เดี๋ยวผมจะเอาต้นนางกวักมาปลูกอีก นี่บักเซลครับ ต้นบักเซล สวยอยู่นะต้นนี้เป็นร่มอยู่นะนี่ เอาต้นนางกวักมาลงตรงนี้อีกสักต้นหนึ่งนี่ ตรงนี้ คือจะพยายามให้มีสักหลายๆต้นหน่อย มันจะได้เป็นร่มหน่อยครับ เป็นร่มเงา ตรงนี้จะเป็นทางรถสามารถวิ่งไปนู่นได้ วิ่งไปนู่นครับ เพื่อได้ขยายอาชีพขยายอะไร <laughs> อยู่ข้างหลังนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำยังไม่ได้ทำสักทีเลย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นี่แหละ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้จะลงต้นไม้อีกสักต้นหนึ่ง ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ผมจะทำเป็นห้อง ห้องหนึ่งครับ เอาไว้นอน ตรงนี้ เนี่ยวางแผนไว้แล้ว ทำเป็นห้อง เป็นห้องเอาไว้นอนพักผ่อนนอนเล่น ตรงนี้แหละ ส่วนของเหลาน้อยก็น่าจะอยู่ตรงนี่แหละ แถวๆข้างในนี่แหละของเหลาน้อย หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้แหละนี่ ทำห้องให้เหลาสักห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ห้องผมก็จะต่อขยับมานี่สักห้องหนึ่ง แยกกันนะครับ อ่ะ รอติดตามชมแล้วกัน ค่อยเป็นค่อยไปครับ เรื่อยๆ ตามงบประมาณที่มีครับ นี่ จากที่เคยจะทำโรงรถ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบนะครับ ไปเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับผม